คนที่ลืมปิดไลฟ์จนโดนจับโป๊ะได้อะนะ ใครแจม
ถ้าตัดเรื่องนั้นออกไป มีส่วนไหนของงานฉันที่เธอไม่ชอบบ้างล่ะ นึกว่าจะอินซะอีก อะไรที่มันปลอมๆ อะไรบนโลกโซเชียล จริงไปมันก็ไม่สนุกนักหรอก เธอก็รู้นี่ จะแต่งตัวอะไรกันเยอะแยะ ดูไม่เป็นธรรมชาติเลย
คู่แข่งเยอะแบบเนี้ย ก็เหนื่อยหน่อยนะคะซิด
ซิดสุดอะไรกันคะ ฉันลูกคนเดียวค่ะ
<coughs> คุณหญิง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 โว้ยกี่หญิงวะเนี่ย
สองหญิงค่ะ
โอเคค่ะคุณสองหญิงเชิญทางนี้ค่ะ
ได้เลยค่ะซีด ปลอมจนเหนื่อยเลยปะเนี่ย
โอ้ my god ว้าวซ่ามาก นี่ เธอไม่มีงานทำถึงขั้นต้องมาสมัครงานที่นี่เพื่อทำงานกับฉันเลยเหรอ
จริงๆที่ฉันมาสมัครงานเนี้ยเพราะฉันเห็นว่างานนี้มันเหมาะกับฉันมากๆต่างหาก ถึงฉันจะเป็นเน็ตไอดอลมือสมัครเล่นแต่ฉันก็แยกออกว่างานคืองานและ ฉันก็จะทำให้ดีที่สุด
เน็ตไอดอลนี่ เธอกล้าเรียกตัวเองว่าเน็ตไอดอลเหรอ คนที่ลืมปิดไลฟ์จนโดนจับโป๊ะได้อะนะ ใครแจม
ถ้าตัดเรื่องนั้นออกไป มีส่วนไหนของงานฉันที่เธอไม่ชอบบ้างล่ะ นึกว่าจะอินซะอีก อะไรที่มันปลอมๆ อะไรบนโลกโซเชียล จริงไปมันก็ไม่สนุกนักหรอก เธอก็รู้นี่
I think so but แล้วทำไมฉันต้องพิจารณาเธอด้วย มีอะไรพิเศษนักหรอ
เธอรู้สึกกับฉันยังไงล่ะ
ไม่ชอบขี้หน้า
ไม่ชอบขนาดนี้ ส่องไอจีฉันบ่อยแค่ไหน
ไม่มาก ฉันตั้งเตือนไว้เวลาเธอโพสต์ ไม่ได้ส่อง มันเด้งเอง
Top fan เวอร์ งั้นขอระดับความอยากตบฉันเบอร์1 ถึง 10
ไม่ตบใคร ไม่ทำตัวชีบ
แล้วถ้ามีโอกาส
จะลองกับเธอเป็นคนแรก เดี๋ยว ฉันต้องเป็นคนสัมภาษณ์
ก็เชิญ
หมากับแมวชอบอะไรมากกว่ากัน
ถามอะไรเนี่ยก็ต้องหมาสิ
กินแตงโมเอาเม็ดออกหรือว่ากินทั้งหมด
กินทั้งหมดบางทีเลือกจะไม่คายเม็ดด้วยซ้ำ
เทเลอร์สวิฟต์กับคันเยเวส
เทเลอร์สวิฟต์เท่านั้น
ตัวเงินตัวทองกับตะกรวด
อ้าวนี่ว่ามันก็ตัวเฮ่เหมือนกันซะอีก
จบ ไปได้
เสร็จแล้วเหรอ วัดการสัมภาษณ์ครั้งนี้ด้วยอะไรไม่ทราบจ๊ะ
วัดความพอใจของฉันไง เชิญ
แล้วตอนรับกูเข้ามานับจากอะไรวะเนี่ย
Next.
ค่ะคุณวิสา
พยายามไม่รักแต่มันก็ทำไม่ง่ายห้ามหัวใจเอาไว้แต่มันแทบทนไม่ไหว